สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องเด็กชายเวลาพัฒน์ชารานะครับซึ่งคลิปที่แล้วที่ผมบอกไปว่าจะแกะของสุ่มมันมานะ ซึ่งผมก็ลองแกะอันนึงอันนี้มันเป็นแผ่นอะไรแผ่นน้ำหอมเนาะ
แกะดูสิหอมไหม
แต่หอมเราลองดมดู
อืมไม่หอม
อืมดูที่อยากกิน
เขาแถมอะไรมา
เขาแถมอันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรนะแผ่นน้ำหอม
แผ่นน้ำหอมแกะแล้วพอ เพราะว่าเราแกะแล้ว
อืม
<laughs> เมื่อกี้ลืมอัดคลิปไม่ลืมอัดคลิปนะคะ
พรุ่งพรุ่งนี้นะครับผมจะแกะอีกซองหนึ่งให้ทุกคนดูนะครับว่าจะเป็นรูปอะไรแต่ทีนี้หอมมากขอดมหน่อย
ไหนดู ดู detail หน่อย
โอ้ย
ขอดู detail หน่อย
มันไม่ใช่ทีนะมันเป็นอย่างนี้ทุกคน
หน่อยนะ
มันจะเป็นอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยทุกคน ซึ่งใครอยากซื้อนะครับเป็นชื่อชื่อร้านอะไรนะ
อืมหอมมากร้านโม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 ทอยร้านเดิม
ชื่อชื่อ โม ร้านเดิมที่เราซื้อทีนี้เขาแถมใหม่นะอันนั้นเขาอันนั้นเขาแถมฟ้าไม่นาน มามาแจกกันเลยเดี๋ยวค่อยเอานี่ใส่ตู้
วันนี้เราจะมาสุ่ม
เบบี้ทรีกันนะครับที่กล่องที่หนึ่งคือกล่องนี้ครับกล่องที่สองก็ตามมาเลย
<laughs>
นี่ครับแกะก่อนไหมก่อนที่ทุกคนไม่อยาก
ก็ที่ อืม
เอาของนี้ใช่ไหม
จ้าไหนคะตัวไหน
มันเป็นซีเทนะทุกคน
อืม
ทุกคนจะเอาตัวไหนในนี้ให้ดูด้วยตัวไหน
น้องเวย์ได้ตัวไหน
ตัวนี้ตัวสีเข็ดมันคล้ายๆแรดดี้เนาะ
ไม่ชอบตัวนี้
เออตัวนี้ก็น่ารักนะคล้ายๆคนเหลือง มาแกะกันเลยเลยครับท่านผู้ชม แกะตั้งแต่ว่า
อืมแกะตูดมัน เอาได้แกะให้
เออผมลืมบอกว่าผมว่าผมนั้นมาเป็นยูทูบเบอร์ได้ไงผมจะบอกประวัติให้แต่จะเป็นอีกทีนึง มันจะเป็น
โอ้โหแน่นมาก
ไม่
อืม
มีหู มันมีร่องให้อยู่ทุกคน แต่มันเกิดที่ทำหัวมันแล้วทุกคน
ไม่เป็นไรอยากได้อยาก
โอ้ย
โอ้ยข้าวเหนียว
โอ้ยเกิดขึ้นเลยก็ยิงเกิดไม่ได้ฮะ
อ้าวระวัง อย่าดูหลับตา
จะหล่นออกมานะไม่หล่นนะ
ถุงเขาเป็นยังไงอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปเช็คถุงก่อนข้างในมีกล่องเหมือนมากระลองเลย
อืม
มันจะติดกล่องไหม เออ แล้วสองหนึ่งเปิดเลย
หลับตา
จะเป็นยังไง
ดมก่อนคิดว่าตัวเองจะได้ตัวไหน
นี่แถลง ถ้าดูนี่มัน หรือว่าตัวนี้ปะ
ถามดูก่อน
อืม
เราจะออกมา
เดี๋ยวดูไปดูแค่สีนะจะได้มีตัวตามให้ฟัดด้วย
อุ้ยได้น้อง secret
ไม่ลอง
ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่อุ้ยกระเป๋าที่นี่อยู่นะ
ได้ตัวนี้ ได้ตัวนี้
น่ารักใช่ไหมหน้าใหญ่ขึ้นมาเลย
ได้ตัวนี้
หน้าใหญ่ขึ้นเลย
ไม่รู้ ไหนดูซิตากิ้งด้วยเหรอ
ใช่ไปซ้ายขวา
ได้ตากิ้งอีกแล้ว
ใช่
ไหนดูซิมารีวิวตัวน้องหน่อย
นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้เป็นหมูเจ้าคอดิ
หน้าหันหน้า
นี่หน้าใหญ่ขึ้นเลย
โอ้น้องไม่ใช่น้องได้ น้องเป็นตัวตลก หน้าใหญ่แล้วก็ตัวใหญ่ขึ้น
น่ารักนะ อุ้ยลืมบอกไปเป็นสับปะรด
จริงเหรอ เอ๊ะมันเป็น secret ของตัวรุ่นผลไม้รอบที่แล้วใช่ไหม
ใช่แล้วเราได้ เฮ้ย
แต่ว่ามันไม่ใช่ secret ของรุ่นนี้อ่ะมาดูการ์ดน้องน้องน่ารัก
น่ารักนะ ตรงนี้ตรงนี้เป็นไง การดูเป็นไงซองอยู่นะ ดูเดี๋ยวให้ดูก่อน ช้างโคตรโคตรงาม
ไหนอะอ๋อ อ๋อเดี๋ยวแม่ขยับกล้องไปเองโอเคโอ้โหน่ารัก
นี่
แล้วก็
สีก็สวยด้วยเดี๋ยวขอเช็คกลิ่นก่อน
มีหอมไหม
ไม่ค่อยหอมแต่ว่าไม่มีกลิ่นอันนี้ อันนี้ชอบนะ
อุ้ย
หอมสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องเด็กชายวีรพัฒน์หาราชนะครับซึ่งคลิปที่แล้วที่ผมบอกไปว่าจะแกะของสุ่มมันมาถึงนะ ซึ่งผมก็ลองแกะอันนึงอันนี้มันเป็นแผ่นอะไรแผ่นน้ำหอมเนาะ
ลองดูซิหอมไหม
แกะหอมแล้วลองดมดู
อืมหอมมากเดี๋ยวเอาไปใส่ตู้เราไว้เนาะ
อืม
เขา
ที่ดับกลิ่นครับ
เขาแถมอะไรมา
เขาแถมอันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรนะแผ่นน้ำหอม
แผ่นน้ำหอมแกะอันเดียวก็พอ เพราะว่าเราแกะแล้ว
อืม
<laughs> เมื่อกี้ลืมอัดคลิปแม่ลืมอัดคลิปนะคะ
พรุ่งพรุ่งนี้นะครับผมจะแกะอีกซองหนึ่งให้ทุกคนดูนะครับว่าจะเป็นรูปอะไรแต่กลิ่นนี้หอมมากขอดมอีกนะ
ไหนดู ดู detail หน่อย
อ๋อ
ขอดู detail หน่อย
มันเป็นวิธีนะนี่คือรูปแบบนี้
อ่าขอดู detail หน่อยนะ
มันจะเป็นอย่างเงี้ยประมาณนี้ทุกคน ซึ่งใครอยากซื้อนะครับมันชื่อชื่อร้านอะไรนะ
แต่ อืมหอมมากร้านโมโม
ชื่อชื่อ
โมโมทอยร้านเดิม
โม ร้านเดิมที่เราซื้อทีนี้เขาแถมใหม่นะอันนั้นเขาอันนั้นเขาแถมการ์ดมา มามาแจกกันเลยเดี๋ยวค่อยเอานี่ใส่ตู้
วันนี้เราจะมาสุ่ม
เบบี้ทีกันนะครับซึ่งกล่องที่หนึ่งคือกล่องนี้ครับกล่องที่สองก็ตามมาเลย เดี๋ยวมัน นี่ครับจะแกะก่อนได้ก่อนให้ทุกคนเลือก
กล่องไหนกันดี นี้หรือกล่องนี
เอาของนี้ใช่ไหมได
้ โอเค้ ไหนขอดูหน่อยว่าอยากได้ตัวไหน
มันเป็น detail นะทุกคน
ไหนขอดูซิว่ามีอะไรบ้าง
ทุกคนจะเอาตัวไหนในนี้ทุกคนชอบตัวไหน
น้องเวย์อยากได้ตัวไหน
แต่วิ่งตัวสีเข็ดมันคล้ายๆแรดดี้นะในนะในนี่อยู่
แม่ชอบตัวนี้
เลย เลยตัวนี้ก็น่ารักนะคล้ายๆทุเรียน
โอเค
มาแกะกันเลยนะครับท่านผู้ชม แกะจังไหนวะ
แกะตูดมาเหมือนเดิม มาแม่แกะให้มา ไม่มีมีดเหรอ
เออผมลืมบอกว่าผมว่าผมนั้นมาเป็นยูทูบเบอร์ได้ไงผมจะบอกประวัติให้แต่จะเป็นอีกทีนึงเลย มันจะเป็น
โอ้โหแน่นมาก
มาก
อืม
โอ้โห มันมีร่องให้อยู่ตรงนี้ อืม แกไม่สวยก็ช่างหัวมันแล้วเมื่อกี้
ไม่ไม่เป็นไรได้แล้ว
โอ้ย
โอ้ยข้านิ้ว
โอ้ยเก็บขี้เหร่ก็จริงแต่ก็ได้ฮะ
อ้าวระวังระวัง อย่าดูหลับตา
จะหล่นออกมานะ ไม่หล่นนะ
ถุงเขาเป็นยังไง
อุ้
อ่ะ
ย น่ารัก อุ้ย เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปเช็คกลิ่นก่อนข้างในมีกล่องเหมือนมากระลองไหม
ไม่มี
มันจะปิดกล่องไง อ่ะสามสองหนึ่งไปเลย
หลับตา
เก็บตรงไหนวะเอานี่
คำก่อนคิดว่าตัวเองจะได้ตัวไหน
คิดเหรอ ก็ดูนะมัน ไม่ว่าตัวนี้ปะ
คำดูแล้วเหรอ
อืมเราคำคำเนี้ย
อ่ะจับเลย
ไปดูไปดูแค่สีนะไม่ได้ดูตัวสามสองหนึ่งฟัดได้จริงด้วย
เฮ้ย มุ้ยได้ลอง secret
นี่ลองสีเขียว
ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
ได้ตัวนี้
อุ้ยก็ตามที่มากเลยนะ
ได้ตัวนี้
น่ารักก็ได้หน้าใหญ่ขึ้นมาเนี่ย
ได้ตัวนี้
หน้าใหญ่ขึ้นมาเนี่ย
ไม่รู้อ่ะดูไหนดูซิมีตากิ้งด้วยเหรอ
ใช่เป็นซ้ายขวา
ได้ตากิ้งอีกแล้ว
ใช่
ไหนดูซิมารีวิวตัวน้องหน่อย
นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้เป็นหมูสตาร์คอร์สนี่
ไหนหันหน้ามา
นี่ไง
เอ๊ะ
หน้าใหญ่ขึ้นนะ
โอ้น้องไม่ใช่น้องไม่ใช่คนน้องเป็นตัวตลก
อืม
หน้าใหญ่แล้วก็ตัวใหญ่ขึ้น
น่ารักเนาะ
อือฮึ
อุ้ยลืมบอกไปเป็นสับปะรด
จริงเหรอ เอ๊ะมันเป็น secret ของตัวรุ่นผลไม้รอบที่แล้วใช่ไหม
ใช่แล้วเราได้ เฮ้ยเฮ้ย
แต่ว่ามันไม่ใช่ secret ของรุ่นนี้ไงอ่ะมาดูการน้องน่ารักไหม
น่ารักขนาดไหนจะตรงตรงกันอันนี้เป๊ะเลย อุ้ยการนกก็คล้ายๆซองอยู่นะ ดูเดี๋ยวให้ดูก่อน ช้าโคตรโคตรงามอืม
ไหนอะอ๋อ
อืม
อ๋อเดี๋ยวแม่ขยับกล้องไปเองโอเค
เนี่ย
โอ้โห น่ารัก แล้วก็
สีก็สวยด้วยเดี๋ยวขอเช็คกลิ่นก่อน
มีหอมไหม
ไม่ค่อยหอมแต่ว่าไม่มีกลิ่นอันนี้ อันนี้ชอบนะ
อุ้ย
หอม
โอเค
ไอ้ดุมดับกลิ่น
กล้องอ่ะพอ